Tenet นะครับคือภาพยนตร์แนวสายลับผสมไซไฟฟอร์มยักษ์ที่เป็นผลงานของ Christopher Nolan ที่ทั้งกำกับเขียนบทและอำนวยการสร้าง และนำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับเวลานะครับที่คนส่วนใหญ่มองว่าเวลาคือสิ่งที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตเราอย่างเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ในมุมมองของโนแลนนะครับ เวลากลับเป็นสิ่งที่จับต้องและเปลี่ยนแปลงได้ การันตีด้วยหนังสุดล้ำขึ้นหิ้งอย่าง Inception และ Interstellar และในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง สิบ เรื่องจริงในภาพยนตร์ Tenet ที่คุณอาจไม่เคยรู้ การถอยกลับของเวลา ในภาพยนตร์เรื่อง Tenet นะครับอธิบายว่าการถอยกลับหรือ Inversion ทั้งในวัตถุไปจนถึงมนุษย์ คือการที่เราเห็นและเปลี่ยนแปลง เอนโทรปีของสิ่งนั้นๆ จากที่ปกติแล้วทำไม่ได้ และคำว่า เอนโทรปีคืออะไร เอนโทรปีนะครับเป็นความรู้ในฟิสิกส์ที่ใช้อธิบายกระบวนการในธรรมชาติที่เกิดขึ้น และการย้อนกลับกระบวนการไม่สามารถพาเราไปหาจุดเริ่มต้นของสิ่งนั้นได้ ยกตัวอย่างที่อาจจะให้เห็นภาพนะครับก็คือ ถ้าเราเอาเกลือและทรายมาเทลงในถ้วยเดียวกัน และแบ่งเป็นฝั่งเกลือและฝั่งทราย จากนั้นนะครับเอาช้อนปักลงไปในถ้วย แล้วคนวนตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆ จะทำให้ทรายและเกลือนะครับในถ้วยผสมปนกัน เอนโทรปีก็คือหลักที่กำกับไว้ว่าการคนช้อนทวนเข็มนาฬิกา หลังจากที่ทุกอย่างผสมกันหมดแล้ว ก็ไม่ได้ทำให้เกลือและทรายนะครับกลับมาแบ่งฝั่งเหมือนก่อนจะคนตามเข็มนาฬิกา แต่ในหนังเรื่อง Tenet นะครับมีนักวิทยาศาสตร์ในอนาคตที่สามารถเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีของวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตได้ มันจึงเป็นเหมือนการถอยเวลาของสิ่งต่างๆ กลับไปหาจุดจุดหนึ่งได้ ขบวนการที่เราเห็นในหนังก็จะมีทั้งกระสุนนะครับที่ยิงไปแล้วกลับเข้ามาในแมกกาซีนของปืน หรือมนุษย์นะครับที่ถอยกลับไปในเวลาต้องใช้หน้ากากออกซิเจน เพราะมันจะกลายเป็นว่าในโลกที่ถอยหลังกลับนะครับเราจะหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่เคยหายใจออกไปนะครับกลับเข้ามาในปอดแทน Tenet คืออะไร Tenet นะครับคือชื่อองค์กรลับในหนังที่มีเป้าหมายในการหยุดยั้งการใช้อัลกอริทึมทำลายโลกในปัจจุบัน โดยสมาชิกที่เราเห็นในหนังนะครับมีมากหน้าหลายตา เริ่มจากคนในหน่วยงาน ซี ไอ เอ นะครับที่ช่วยชีวิตตัวเอกจากโรงโอเปร่า นักวิจัยสาวนะครับที่สอนกฎเอนโทรปีเบื้องต้นให้ตัวเอก เซอร์ไมเคิลนะครับที่อนุมานว่าตัวเองคือ เอ็ม ไอ ซิก ของอังกฤษ นักค้าอาวุธในมุมไบอย่างพรียาและซานเจซิงที่เป็นผู้บริหารองค์กร Tenet มาเฮอร์นะครับที่คอยสนับสนุนยานพาหนะและภาคสนาม กองทัพติดอาวุธที่มีหัวหน้าหน่วยอย่างไอวาสและวิลเลอร์นำทีม และมีสายลับที่โผล่ไปทุกที่และเป็นคนสำคัญของเรื่องนะครับอย่างนิว และมีเทคโนโลยีย้อนเอนโทรปีเช่นเดียวกับเซเทอร์ อัลกอริทึม หลายคนอาจจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมจะมาพูดเพิ่มเติม และขยายความบางส่วนนะครับ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น อัลกอริทึมนะครับปรากฏมาตั้งแต่ฉากแรกในโรงโอเปร่าที่ตัวเอกนะครับไปเอามาจากที่เก็บเสื้อผ้า แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร และถูกเรียกในชื่ออื่นในเวลาต่อมาอย่าง สองสี่หนึ่ง ที่ถูกทำให้เข้าใจว่ามันคือพลูโตเนียมนะครับหรืออาวุธนิวเคลียร์ และจึงปรากฏคำว่าอัลกอริทึมนะครับในภายหลัง โดยอัลกอริทึมนะครับประกอบด้วยอุปกรณ์จำนวนทั้ง เก้า ชิ้น ที่นักวิทยาศาสตร์หญิงไม่ทราบชื่อในอนาคตสร้างขึ้นมา แต่เกิดกลัวพลังอำนาจของมันนะครับจึงส่งมันมาซ่อนยังอดีต ในสถานที่เก็บอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งมองว่าปลอดภัยและยากที่คนอื่นจะหาเจอ โดยพลังของอัลกอริทึมที่สมบูรณ์นะครับจะสามารถย้อนเอนโทรปีของโลกทั้งใบได้ สิ่งที่ตามมาก็คือ มนุษย์จะตายจากการที่ไม่สามารถหายใจปกติได้ สิ่งแวดล้อมจะได้รับการฟื้นตัว ส่งผลให้ความเป็นจริงในโลกอนาคตนะครับที่ใกล้ล่มสลายจะดีขึ้น โดยคนในอนาคตเชื่อว่าการฆ่าล้างบางบรรพบุรุษในอดีตนะครับจะไม่กระทบกับการมีตัวตนอยู่ของพวกเขาในอนาคต หน่วยงานลับในอนาคตนะครับจึงทำการติดต่อคนในอดีต ให้ตามหาอัลกอริทึมนะครับและใช้งานมันเพื่อย้อนเอนโทรปีโลก ซึ่งคนนั้นนะครับก็คืออังเดรเซเทอร์พ่อค้าอาวุธรัสเซียนั่นเอง ชะตากรรมของตัวละคร เริ่มจากตัวเอกของเรื่องนะครับในฉากสุดท้ายที่ตัวเอกนะครับได้ย้อนเอนโทรปีมาช่วยแคทที่จะถูกพียาเก็บนะครับเพื่อรักษาความลับการย้อนเอนโทรปีโดยคำพูดของตัวเอกในตอนท้ายเรื่องนะครับเราอาจจะเข้าใจได้ว่าตัวเอกของเรื่องนี้นะครับก็คือผู้ก่อตั้ง Tenet ขึ้นมาในอนาคต และใช้งานพียากับตัวเขาเองในอดีตด้วย โดยภารกิจนะครับก็คือการอุดช่องโหว่ของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น และปิดปากผู้ที่รู้เรื่องอัลกอริทึมให้หมด มีแค่แคทนะครับที่ตัวเอกไม่ลงมือสังหาร เพราะมีความสัมพันธ์ที่ดีในอดีต ส่วนตัวละครนิวนะครับก็เป็นตัวละครที่เชื่อมโยงความสำคัญของเรื่อง เพราะเขาไปปรากฏตัวในช่วงเวลาต่างๆนะครับทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผย ในฉากสุดท้ายนะครับไอวาร์เสนอให้แบ่งอัลกอริทึมเป็น สาม ส่วน ให้นิวกับตัวเอกนะครับแยกกันไปซ่อน และฆ่าตัวตายนะครับเพื่อรักษาความลับทว่านิวนะครับตัดสินใจไปร่วมกับ Tenet ต่อ โดยเขาบอกว่ายังมีความจำเป็นในฐานะนักไขล็อกประตู ถ้าสังเกตศพที่นอนอยู่บนพื้นห้องนะครับในฐานใต้ดิน จะมีเชือกสีแดงห้อยที่เป้เหมือนกันกับของนิว จึงคิดได้ว่าเขาไปร่วมภารกิจกับทีมสีแดง และเป็นคนเข้าไปปลดล็อกประตูให้ตัวเอก เข้าไปแย่งอัลกอริทึม และรับกระสุนแทนตัวเอกจนตายนั่นเอง ส่วนเซเทอร์นะครับตัวร้ายของเรื่องในฉากจบถูกแคทเอาปืนยิงใส่หน้าอกของเขาจนตาย จากนั้นแคทนะครับจึงถลายศพเซเทอร์ร่วงลงทะเล ส่วนแคทนะครับก็กระโดดน้ำตามไป และเฉลยว่าผู้หญิงที่แคทเห็นกระโดดจากเรือในอดีตนั้นนะครับไม่ใช่กิ๊กของเซเทอร์ แต่เป็นตัวแคทเองในอีกช่วงเวลาหนึ่ง พระเอกชื่ออะไร หลังดูจบนะครับหลายคนคงจำหน้าตาตัวเอกได้แน่นอน แต่นึกชื่อไม่ออก และก็ไม่แปลกนะครับที่จะไม่รู้ชื่อตัวเอก เพราะตัวพี่พระเอกของเรานะครับไม่มีชื่อ และในหนัง Tenet นะครับพระเอกของเราก็ถูกเรียกว่า The Protagonist ภาษาไทยก็คือตัวเอกนะครับหรือตัวละครหลักที่พระเอกในเรื่องนะครับใช้เรียกแทนตัวเอง ตอนสนทนากับพียา ในเว็บไซต์เกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับอย่าง ไอ เอ็ม ดี บี ก็ใส่ชื่อตัวละครจอห์นเดวิดวอชิงตันนะครับแสดงเอาไว้ว่า The Protagonist เหมือนกัน สุดท้ายนะครับเราจะเรียกพระเอก ตัวเอก ตัวละครหลัก เรียกแบบไหนก็ได้นะครับตามถนัด The Sator Square Tenet นะครับเป็นหนึ่งในคำพาลินโดรมที่เป็นคำในภาษาละตินเก่าแก่นะครับที่สามารถอ่านได้แบบเดียวกันไม่ว่าจะอ่านจากข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับรวมถึงการออกเสียง เป็นคำที่อยู่รวมกับอีก ห้า คำนะครับบน The Sator Square แผ่นหินคำพาลินโดรมนะครับในรูปแบบ สอง มิติที่เก่าแก่ที่สุด คาดว่าถูกเขียนตั้งแต่คศเจ็ดสิบเก้า ซึ่งทั้ง ห้า คำนะครับก็กลายมาเป็นกิมมิคที่ผู้กำกับ Christopher Nolan นะครับนำมาใช้อยู่หลายจุดภายในหนัง ซึ่งคำแรกนะครับก็คือคำว่าเซเทอร์ก็เอาไปเป็นชื่อของตัวร้ายอย่างอังเดรเซเทอร์พ่อค้าอาวุธที่มีแผนทำลายโลกนะครับอาริโปเป็นชื่อของศิลปินนะครับที่ทำภาพปลอมโกย่า Tenet เป็นชื่อองค์กรที่ตัวเอกนะครับตั้งขึ้นเพื่อหยุดการทำลายโลกโอเปร่าเป็นสถานที่นะครับและชื่อภารกิจที่ตัวเอกทำในตอนต้นเรื่องคำสุดท้ายนะครับก็คือคำว่าโลตัสเป็นชื่อบริษัทเจ้าของฟรีพอร์ตนะครับสถานที่เก็บผลงานศิลปะ ฉากต้นเรื่องได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องจริง ในต้นเรื่องของ Tenet นะครับตัวเอกที่เป็นสายลับ ซี ไอ เอ ไม่ทราบชื่อ เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจแฝงตัวกับหน่วยสวาทที่โรงละครโอเปร่าในเคียฟนะครับประเทศยูเครน ซึ่งมีข่าวลือว่าผู้กำกับ Christopher Nolan นะครับได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องจริง ในวิกฤตการณ์ตัวประกันโรงละครมอสโกนะครับเป็นการยึดโรงละครโดยกลุ่มติดอาวุธเชเชนนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ คน ที่อ้างถึงความภักดีต่อขบวนการแบ่งแยกดินแดน อิสลามในเชชเนีย ซึ่งเรียกร้องให้ถอนกำลังรัสเซียออกจากเชชเนีย และยุติสงครามเชชเนียครั้งที่สอง และจับตัวประกันทั้งหมดนะครับ แปดร้อยห้าสิบ คน หลังการล้อมนานถึง สอง วันครึ่ง กองกำลังสเปซนาสของรัสเซียนะครับได้สูบสารเคมีไม่ทราบชื่อ เข้าไปในระบบระบายอากาศของอาคาร และทำการบุกโจมตี คนร้ายนะครับ สามสิบเก้า คนถูกสังหาร โดยกองกำลังรัสเซีย และมีตัวประกันเสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน รวมถึงชาวต่างชาตินะครับอีก เก้า คน เหตุเกิดจากสารพิษที่สูบเข้าไปในโรงละครที่ตั้งใจใช้กับคนร้าย การใช้แก๊สดังกล่าวนะครับถูกประณามจากทั่วโลกว่าทำเกินกว่าเหตุ แต่รัฐบาลรัสเซียนะครับก็ออกมาบอกว่าเรามีทางออกน้อยมากสำหรับกลวิธีที่จะเผชิญหน้ากับกองกำลังติดอาวุธ ห้าสิบ คน แพทย์ในกรุงมอสโกนะครับประณามการปฏิเสธที่จะเปิดเผยเอกลักษณ์ของแก๊สที่ทำให้แพทย์นะครับไม่สามารถช่วยชีวิตตัวประกันได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้นะครับประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ความทะเยอทะยานของโนแลน ภาพยนตร์เรื่อง Tenet นะครับใช้ทุนสร้างสูงถึง สองร้อย ล้านดอลลาร์ และได้ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นหนังฟอร์มยักษ์นะครับที่ไม่ใช้เทคนิค green screen นะครับที่ใช้ทุนสร้างสูงที่สุดในโลก และยังถูกจัดเป็นหนังนะครับที่ไม่ได้ถูกดัดแปลงจากสื่ออื่น เช่น นิยาย หรือหนังสือการ์ตูนนะครับที่มีทุนสร้างสูงที่สุดอีกด้วย และมีฉากที่ใช้เทคนิคพิเศษที่เป็น ซี จี นะครับน้อยกว่า สามร้อย ช็อต หากเทียบกับหนังเรื่องอื่นของ Christopher Nolan นะครับอย่าง Interstellar ก็ใช้ ซี จี ไปราวๆ แปดร้อยห้าสิบ ช็อตนะครับ Inception ราวๆ ห้าร้อย ช็อต และใน The Batman Begins นะครับก็ประมาณ หกร้อย ช็อต ซึ่งถ้าเทียบกับหนังฟอร์มยักษ์เรื่องอื่นนะครับจะใช้ ซี จี อยู่ประมาณ สองพัน ช็อตต่อหนึ่งเรื่อง และสิ่งที่ยังเป็นเอกลักษณ์ของ Christopher Nolan นะครับก็คือการนำเสนอภาพด้วยของจริงมากกว่าเทคนิคพิเศษให้มากที่สุดนะครับ ใน Tenet กับฉากที่เครื่องบิน เจ็ดสี่เจ็ด ลำยักษ์นะครับพุ่งเข้าชนอาคาร ซึ่ง Christopher Nolan นะครับเป็นเพียงผู้กำกับไม่กี่คนในยุคปัจจุบันนะครับที่ยังใช้วิธีการสร้างภาพยนตร์ยุคเดิมอยู่ เบื้องหลังสุดหินของ Tenet นอกจากการถ่ายทำของจริงไม่ใช้เทคนิคพิเศษของโนแลนแล้วนะครับ มีการถ่ายทำโดยการเล่นแบบถอยหลังกลับในมิติเวลาคู่ขนานภายในเรื่อง นักแสดงหลายคนนะครับต้องฝึกการแสดงแบบเล่นถอยหลังกลับ โดยเฉพาะจอห์นเดวิดวอชิงตัน ตัวเอกของเรื่องนะครับต้องไปฝึกทำการบ้านหลายอย่างนะครับเพื่อให้การแสดงในฉากต่างๆ ที่อยู่ในมิติคู่ขนานนะครับออกมาเป็นธรรมชาติที่สุด โดยวอชิงตันนะครับเล่าให้ฟังว่าการกระพริบตานะครับเป็นสิ่งที่ยากที่สุด และต้องฝึกพวกการโยน วิธีการรับหมัด และการป้องกันกลายเป็นโจมตี การโจมตีกลายเป็นป้องกัน ส่วนในขบวนการตัดต่อนะครับเจนนิเฟอร์เลม มือตัดต่อจากผลงาน Manchester by the Sea นะครับในปี สองพันสิบหก และ Hereditary นะครับในปี สองพันสิบแปด ได้เล่าว่าเธอต้องตัดต่อแบบสลับไปสลับมานะครับ โดยมีตัวละครเป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องราว ซึ่งเรารับรู้ว่าหนัง Tenet นะครับมีสองไทม์ไลน์ที่ดำเนินเรื่องไปพร้อมๆกัน ความไม่รู้คืออาวุธ เราจะได้ยินประโยคหนึ่งบ่อยๆนะครับใน Tenet ที่กล่าวว่าความไม่รู้คืออาวุธของเรา เป็นเพราะความไม่รู้นี่เองที่ทำให้ทฤษฎีการกู้โลกสมบูรณ์แบบ ตัวเอกและทีม Tenet นะครับใช้ปฏิบัติการคีบขนาบในตอนสุดท้าย เพื่อที่เซเทอร์นะครับจะได้ไม่รู้ว่าถูกสกัดแผนล้างโลกได้อย่างไร และความไม่รู้ของตัวเอกนะครับตั้งแต่ตอนแรกไปจนตลอดทั้งเรื่องนะครับที่ไม่เคยรู้เลยว่านิวคือคนที่ตัวพระเอกเองนะครับในอนาคตส่งมาเพื่อนำเขานะครับไปสู่การกู้โลกที่ถูกต้อง และตัวเอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกตัวเองในอนาคตใช้ปฏิบัติการคีบขนาบควบคุมความเป็นไปผ่านทางนิว พียา และ Tenet และความไม่รู้สุดท้ายนะครับก็คือแผนปฏิบัติการกู้โลกในหนังเรื่องนี้ที่คนทั้งโลกไม่มีใครล่วงรู้ว่ามีเหตุการณ์นี้อยู่